สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สัง
นะครับ ในปีที่ ผ่านมาก็คือปี 2567 นะครับ ซึ่ง เรามีการ ประเมิน ITA และผล ผ่าน ดีนะครับทางกลุ่มอำนวยการ ก็จะ มาให้พวกเราได้เข้าใจว่าการประเมิน ตามมาตรฐานตัวชี้วัด ไม่สามารถจะทำด้วย ตัวคนเดียว หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่พวกเราทั้ง 10 กลุ่มนะครับ ต้องช่วยกันต้องรวมพลัง นะครับ การประเมิน ITA
CPI ของประเทศนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับคำนี้นะคะ ค่า CPI เนี่ยเป็น Corruption Perception Index เป็นค่าดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ Corruption ถ้าเราตั้งใจฟังตอนที่ปปช.จังหวัดชุมพรมาเขาก็จะ
มีการดำเนินการของหัวหน้าอนุกปกนแล้วนะคะ ก็ขับเคลื่อนโดยการจัดทำแผนรายงานแผนและจัดทำแผนภาคเรียนที่2นะคะ มาถึงตอนนี้ก่อน
อยู่แล้วอะค่ะ แต่ถามว่าเวลามีปัญหาที่เวลาแทงหนังสือผิดมันจะไม่เป็นงานที่ในความรับผิดชอบของจิ๊บอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วจิ๊บก็ไม่สามารถที่จะไปคุยได้โดยตรงเหมือนงานที่จิ๊บประสานเองอะค่ะ มันก็เลยจะถ้าในส่วนหน้างานที่รับผิดชอบของจิ๊บเอง ก็จะไม่มีปัญหาว่า
ก็ที่ถ้าปอเจอบ่อยๆก็คือ จะส่งดึก ขอยืมส่วนใหญ่จะเป็นการขอยืมแบบกระชั้นชิดอะค่ะ แบบจะถึงวันแล้วแล้วก็มาขอยืมแล้วก็
และจริงๆกำหน
มันจะกลายเป็นว่าปอจะทำไม่ทันนะคะคือ
ดที่จะให้ทันนี่
กำหนดจริงๆของปอก็คือ limit ของปอก็คือ7 วันนะคะก็คือปอ
ก็
ตั๋วครุภัณฑ์ประจำปีอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็อยากจะขอความเห็นใจพี่ๆว่าถ้าสมมติว่าไปติดต่ออะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่พี่ๆก็น่ารักพอติดต่อก็ให้ความร่วมมือกันทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
ว่ากลุ่มไหนโครงการไหนที่จะซื้อจะจ้างขอให้บันทึกล่วงหน้าหน่อย ก่อนที่จะมีโครงการนะคะ เพื่อที่จะว่าให้เจ้าหน้าที่พัสดุนะคะ มีเวลาในการจัดซื้อเพราะว่า
เวลาเบิกจ่ายก็ให้เขียนท้ายบันทึกเวลาบันทึกใช่ไหมคะว่าให้เบิกงบประมาณจาก
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า
โครงการอะไรรหัสอะไร
เพราะตอนนี้เพราะถ้าไม่เขียนมาแบบเนี้ยเกิดบังเอิญเป็นงานโครงการไม่ได้แนบงบมา น้องก็จะไปเบิกกับงบดำเนินงานที่
เนี่ยส่งเอกสารมาถูกหรือเปล่าขั้นตอนการนะมันก็จะมี ตั้งแต่ตรวจเอกสารแก้
ไขอะไรกลับมาเบิกจ่ายแล้วก็เงินจะเข้าค่ะ
แต่ว่าก็คือน้องในขั้นตอนของน้องน้องก็ทำโดยเร็วอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่มีขั้นตอนที่
เอกสารครบ ถูกต้องทุกอย่างเดือนไม่ผิดอะไรไม่ผิดก็คือจะทำวางเบิกให้แต่ส่วนมากก็คือจะผิดเหมือนเดิมค่ะ
ไฟล์แนบเอกสารนะอาจจะเป็นใบสมัครอะไรที่ต้องใช้ความละเอียด ถ้าเป็นหนังสือจากสพทผมจะดึงไฟล์จากเข้าไปดึงไฟล์แล้วได้เอง แต่ว่าถ้าเป็นมาจากศึกษาถ้ามาจากจังหวัดนะ ผมจะ ทักไลน์ส่วนตัวไปหาพี่แป๊บสแกนมาแล้วเรามาสแกนซ้ำมันจะไม่ชัด
มันก็จะมี ส่วนอื่นๆมันก็ เหมือน อินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้มันก็ใช้ไม่ค่อยได้สายไฟเวลาเชื่อมต่อมันก็เชื่อมต่อไม่ค่อยได้บ้างจอก็บางครั้งก็ติดบ้างดับบ้างอะไรแบบเนี้ย
ก็คือจอก็เริ่มเสียใช่ไหม
มันก็คือ อะไร
รถออกนอกพื้นที่อะค่ะเพราะว่าบางครั้ง ถ้าหากว่า กลุ่มส่งเสริมได้ออกตามโครงการอะไรประมาณนี้ เราก็จะขอรถไว้เป็นการล่วงหน้านะคะ แต่ว่าบาง
ว่าต่อไปเราจะลดใช้กระดาษด้วยการ ใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อที่จะมาส่งเสริมในกิจกรรมตรงนี้ ซึ่งคิดว่าถัดไปจากนี้น่าจะมีการปรับปรุงพัฒนาเข้าสู่การระบบการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะคะ
นะคะว่าถ้าได้รับงบมาจริงๆตามวงเงินที่ขอไปนะคะเราก็ดำเนินการตามแผนได้แต่ถ้าได้รับมาไม่ครบนะคะก็อยากจะให้พิจารณาเรื่องซ่อมแซมห้องน้ำห้องส้วมเป็นลำดับแรกค่ะ
ก็รู้ใช้ระบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าดีมากยังเสียดายที่พี่เนี่ยเพิ่งเอามาใช้ได้แค่ปี2 ปีแล้วพี่ก็เกษียณเนี่ยพี่เสียดายเขาบอกว่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาที่เราไม่ได้ใช้
อันนี้ก็ต้อง บอกว่านะแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่มีอะไรไม่มีเจตนาไปกระทบกระทั่งใครแต่ก็ อยากจะทำความเข้าใจกับพวกเรา ให้เข้าใจให้ทำงานอย่างมีความสุขเหมือนองค์กรมีความสุขนี่แหละครับนะ